พี่น้อง มื้อนี้ข่อยมาหาเห็ดอยู่เทิงภูเขาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนจ้า เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ตาสะออนงัวควายเพิ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่ๆ พี่น้องเอ้ย หญ้ามันบ่อึดอยู่เทิงภู อันนี้อยู่บนภูเขาเลยนะทุกคน บนภูเขาสูงเลย พื้นที่ข้างบนนี้จะเป็นพื้นที่ราบนะคะนี่ เบิ่งแน่งัวควายเพิ่นหลายแฮงคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ยังหาเจ้าของบ่เห็นอยู่ ป๊าด ตาสะออนมาเนี่ยพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ้น ตรงนี้ค่ะพี่น้องทุกคนจ้ะ เสียงหมากกะลงโกงเกงโกงเกงเลยจ้ะพี่น้องทุกคน ตาสะออน นี่ ผี คนเลี้ยงอยู่ผี แม่นอยู่บ่ <laughs> โอ้ย เนี่ยตาสะออนงัวควายเพิ่น โอ้ย ได้อยู่บ่อ้าย โอ้ย เจ้าข่อยละหาก็ขึ้นมา เออ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เห็นแล้วตาสะออน เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ มีตัวใหญ่ๆ เลย อันมาหาเห็ดจ้ะพี่น้องทุกคนจ้ะ มาเห็นฝูงงัว อันฝูงงัวฝูงควายกับอันชาวบ้านจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่งัวควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้เป็นตาสะออนคัก บ่ได้ตื่นคนพร้อมเลยค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามาหาเห็ด หาเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง หาเขี่ยเห็ดเผาะ หาเขี่ยเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมา มาพ้อกันกับงัวค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งตู้ บ่ได้ตื่นเฮาเด้ เบิ่งแน่พี่น้อง นี่แต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ อุ้ย สะออนเจ้าของเพิ่นเด้ งัวควายเพิ่นหลายคักพี่น้องเอ้ย มานี่ ค่ำแล้วนี่เพิ่น นี่ ฮู้จักความคือหยังนี่ได้พี่น้องเอ้ย นี่พากันเมือเข้าบ้านได้นี่ ค่ำแล้วนี่เห็นบ่ พากันเมือเข้าบ้าน นี่พี่น้อง โอ้ย ไปย่างไป เอาไปย่างไป โอ้ย มาสะออนเสียงหมากกะลองเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ้น กงเกง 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 พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ อิ่มแล้วนี่ สิเมือนอนแล้วนี่ เบิ่งทรงแล้วค่ะพี่น้องทุกคนจ้า ค่ำแล้ว มื้อนี้ โอ้ย สะออนงัวควายเพิ่นพี่น้องเอ้ย บักหลายๆ หนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย อันเบิ่งในตานี่ประมาณ 30 จ้ะพี่น้องอยู่นี่ กลุ่มนี่ เบิ่งแล้ว โอ้ย อันนี้สงสัยสิเป็นแม่ม่านนี่ เพิ่นคอยย่างนี่ เพิ่นหนักท้องเพิ่น เอ้ย ย่างนำก้นหมู่เลยพุ้น โอ้ย พี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ พุ้นควายกัน เอาจ้าพี่น้องทุกคนจ้า หาเห็ดต่อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เนี่ย นี่เด้พี่น้องเอ้ย หาเห็ด หาเห็ด นี่เด้ นี่เห็ดกันหน่อย นี่เห็ดเผาะจ้าพี่น้องทุกคนจ้า เห็ดเผาะ หาเก็บเห็ดเผาะจ้าพี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้ คนหลายหลายซ้ำเอาบุญ พี่น้องจ้า หาเห็ดก่อนจ้า สะออนควายเพิ่นก็เลยถ่ายให้เบิ่งตื่นตาตื่นใจ โดนๆ ขึ้นมาภูเขามาป่านำเพิ่นเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า อันนี้งัวควายของชาวบ้านในชุมชนนะจ๊ะเนาะ ช่วงหน้าฝนช่วงนี้หญ้าหลายอยู่เทิงภูเขานี่ เพิ่นก็จะเอาขึ้นมาปล่อยอยู่เทิงภูเขาจ้า เพิ่นขึ้นมาเลี้ยงมาเบิ่งอยู่เทิงภูเขาพี้ หญ้ามันหลายจ้าพี่น้องทุกคนจ้า มีน้ำแล้ว เอาจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ